ธกสออกมาแจ้งชัดค่ะสำหรับโครงการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งจะมีการตอบรับนโยบายของทางรัฐบาล แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ ให้เข้าตามรูปแบบกำหนดการของทางธนาคารธกสด้วย วันนี้นะคะมีความชัดเจนจากทางธนาคารธกสสำหรับการเดินหน้าแจกเงิน เติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตและที่สำคัญค่ะ รอความชัดเจนเงื่อนไขของโครงการในวันที่ สิบ เมษายนนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ
ครับอันนี้ในเรื่อง Digital Wallet เนี่ยในส่วนของธกสเองเนี่ยก็ก็ยังไม่ได้ มีการสั่งการอะไรลงมาจากทางหน่วยงานต้นสังกัดนะครับก็ต้องดูก่อนว่าในเรื่องของสิ่งที่ทางรัฐบาลเนี่ยจะออกแบบนะครับจะสอดคล้องกับภารกิจของธกสมากน้อยอย่างไรนะครับซึ่งเราต้องไปดูในเรื่องของหนึ่งกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับธกสเนี่ยนะครับเปิดให้เราสามารถที่จะใช้แหล่งเงินคงเงินทุนของธกสเนี่ยไปทำได้หรือไม่นะครับเพราะโดยหลักแล้วนะครับภารกิจที่ให้ธกสดำเนินการเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่ไปพัฒนาในภาคการเกษตรเป็นหลักอันนี้จะตรงกับภารกิจของธกสนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้มีมติมาที่ธกสนะครับธกสก็ต้องนำเรื่องพวกนี้เข้าคณะกรรมการธนาคารในการพิจารณาว่าหนึ่งสอดคล้องไหมกับสองนะครับเรามีเงินทุนเพียงพอในการที่จะไปรองรับภารกิจรัฐบาลหรือไม่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือว่าการที่รัฐบาลจะต้องผูกพันภาระงบประมาณในการชำระกลับมาสักกรณีที่ใช้แหล่งเงินทุนเราเนี่ยจะคืนกลับมายาวมากน้อยแค่ไหนซึ่งต้องไปวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องสภาพคล่องของธกสในระยะยาวด้วยอันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับถ้าเกิดว่าใช้วงเงินมากๆเนี่ยกระทบแน่ๆเพราะว่าตอนนี้ต้องเข้าใจว่าเงินที่ธกสมีอยู่เนี่ยนะครับเรามีการจ่ายสินเชื่ออยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดหก ล้านล้านในขณะที่ เงินที่นำมาใช้ในการดำเนินการของธนาคารเนี่ยมาจากเงินฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับก็คือมีเงินฝากอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปด ล้าน นะครับก็ใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นสภาพคล่องส่วนเกินที่ธกสมีเนี่ยเป็นสภาพคล่องที่ใช้สำหรับบริหารจัดการภายในธกสอันนี้ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับก็ต้องมาดูก่อนว่ารูปแบบหรือว่าเม็ดเงินจริงๆเท่าไหร่และอีกอย่างก็ต้องสอดคล้องกับเรื่องของมาตรา ยี่สิบแปด นะครับที่กำหนดกรอบว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะสร้างภาระหนี้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องคงดูหลายมิติครับนะอันนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าในส่วนของธกสเนี่ยนะครับ พิจารณาแล้วนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยผมว่าธกสก็คงจะต้องดำเนินการตามที่ที่รัฐบาลนะครับมีแนวทางให้
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ทางธนาคารธกสออกมาให้ข้อมูลสำหรับการเดินหน้าแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ